สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งานนะครับ กล้องถ่ายภาพความร้อนครับยี่ห้อ Hikmicro ครับ รุ่น Pocket ทู ครับ ใช้งานง่ายๆครับ ทีนี้ครับผมกดเปิดเครื่องครับ รอสักครู่ครับ การใช้งานครับ ง่ายๆครับ ผมแค่กดถ่ายรูปที่ปุ่มบนขวานะครับ สังเกตนะครับ นะครับ แล้วกดครับ เราสามารถใส่ข้อมูลของรูปได้ครับ นะครับ เรียบร้อยครับ อันนี้ก็คือการถ่ายถ่ายง่ายมากๆ ต่อมาครับ การตั้งค่าเบื้องต้นครับ กดที่ปุ่มเมนูขวาล่างครับ อันแรกครับ Measurement ครับ เป็นการเลือกจุดที่ร้อนที่สุดนะครับ จุดที่เย็นที่สุด แล้วก็ Center ครับ ผมลองกดครับ ให้มีจุดที่ร้อนที่สุดครับ เห็นไหมครับ ขึ้น Max แล้ว จุดเย็นครับ ขึ้น Min ครับ แล้วก็ตรง Center ครับ สังเกตง่ายๆครับ เวลาเราจะถ่ายและอยากรู้อุณหภูมิบางจุดคร่าวๆ ให้ย้าย Center ไปครับ แล้วเราก็จะรู้อุณหภูมิจุดนั้นๆครับ กด Back กลับไปครับ ต่อมาเลือก Image Mode ครับ ก็มีทั้งหมดที่เป็น Thermal Fusion พี ไอ พี Bleeding ครับ ผมเลือกเป็น Thermal ครับ เหมือนเดิม กด Back กลับไปครับ ต่อมาเป็นการเลือกถาดสีครับ หรือว่า Palette ครับ เลือกครับ เราเลือกได้หลากหลายเลยเห็นไหมครับ ผมเลือกกลับไปเป็น Iron Bowl ครับ กด Back กลับไปครับ ต่อมาครับในส่วนของ Level Span ครับ เลือกได้ว่าจะเป็น Auto หรือว่า Manual ครับ บางทีเราอยากได้จุดบางจุดแล้วเราอยากให้จุดนั้นมันเด่นขึ้นมาครับ ยกตัวอย่างเช่น ปลายกลางเงี้ยครับ ผมกดเข้าไปครับ มันก็จะทำให้เด่นขึ้นมาเลย แต่บางครั้งเราอาจจะต้องปรับช่วยครับ หรือเข้าไปปรับที่ซอฟต์แวร์ก็ได้ครับ ผมกลับเข้าไปใหม่และเลือกเป็น Auto ครับ จะใช้งานง่ายกว่า กด back กลับไปครับ ต่อมาครับเราจะดูรูปครับ ให้กดที่รูปเมนูทางขวาสุดครับ ตรงกลางครับ ที่เป็นเหมือนรูปรูปภาพครับ ก็จะเข้าโฟลเดอร์ครับ เราสามารถเข้าไปเลือกรูปได้นะครับ ต่อมาครับจะเป็นการตั้งค่าโดยละเอียดครับ อันแรกครับ temperature measurement setting ครับ อันแรกเลือก emissivity ครับ อันนี้ง่ายๆเลยครับ กรณีที่เราถ่ายกับอุปกรณ์ต่างๆครับ มันจะมี library อยู่ให้เราเลือกกับอุปกรณ์นั้นๆได้เลย ส่วนกรณีที่เราต้องการแก้ค่า emissivity แบบละเอียดให้เลือกที่ custom ครับ แล้วก็ทำการแก้ค่าได้เลยครับนี่ครับ ต่อมาเป็นระยะห่างครับ เราสามารถตั้งระยะห่างได้ครับ ระหว่างวัตถุกับภาพครับ แต่ Pocket ทู ครับ เข้าโปรแกรมได้ครับ ผมแนะนำเข้าไปแก้ที่ซอฟต์แวร์ก็ได้ครับ ต่อมา Temperature Range ครับ ก็สามารถเลือกได้ว่าเป็นลบยี่สิบองศาเซลเซียสถึงหนึ่งร้อยห้าสิบองศาเซลเซียสหรือหนึ่งร้อยถึงสี่ร้อยองศาเซลเซียสครับ ถ้าง่ายๆ ปรับเป็น auto ครับ ต่อมาครับ Reflect Temp ครับ ก็สามารถเข้าไปแก้ค่าได้ครับ แล้วก็จะเกิดในส่วนของความชื้นครับ แล้วก็ตั้งค่า alarm ครับ ต่อมาเป็นการตั้งค่า Connection ครับ ถ้าเราต้องการต่อซอฟต์แวร์นะครับ ให้เราเลือกที่ Hotspot ครับ กด Enable ครับ แล้วก็ทำการ set Password กรณีที่เราต้องการแก้ แต่ถ้าไม่ต้องการก็ใช้งานได้เลยครับ แล้วก็มี คิว อาร์ Code นะครับ กรณีต่อกับมือถือก็สแกนได้เลยครับ บลูทูธครับ เอาไว้ลิงก์กับหูฟังก็ได้ครับ กรณีที่เอาไว้ติดต่อระหว่างมือถือกับตัวกล้องครับ ตอนใช้ซอฟต์แวร์ ต่อมาเป็น Display Setting ครับนะครับ อันแรกก็ให้โชว์เวลาแล้วก็วันที่ครับ โชว์พารามิเตอร์โลโก้ครับ ต่อมาเป็นการตั้งค่า unit ครับ unit ของอุณหภูมิครับ ก็เลือกได้เลยว่าจะเป็นเซลเซียส ฟาเรนไฮต์หรือว่าเคลวินครับ ต่อมาเป็นต่อมาเป็นหน่วยของระยะทางครับ ก็จะเป็นเมตรหรือว่าฟุตครับ ถัดมาต่อมาเป็นส่วนของแสงของหน้าจอครับ กดกลับไปได้ครับ ต่อมาเป็น Capture Setting ครับ เป็นในส่วนของการถ่ายภาพครับ อันแรกเป็นการเปิด Super ไอ อาร์ ครับ ผมแนะนำให้เปิดภาพจะชัดมากครับ ต่อมากรณีที่ถ่ายชิ้นงานใกล้ๆให้เลือก Macro Mode ได้ครับนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Save ภาพจริงครับ อันนี้ แล้วก็ในส่วนของ Image Resolution ครับ ก็ตั้งไว้ที่แปดเมกเลยก็ได้ครับ เดี๋ยวนี้เมมมันใหญ่แล้ว แล้วก็ Capture Mode ก็ตั้งเป็นถ่ายทีละรูปหรือตั้งเป็น schedule ได้ครับว่าถ่ายทุกๆกี่นาทีจำนวนกี่ภาพครับ File Name ครับ ให้ตั้งชื่อเป็นอะไรก็ได้ครับที่หัวนะครับ แล้วก็ในส่วนของไฟล์ครับเรียงตามอะไรนะครับ เรียงตาม time เรียงตามหมายเลขนะครับ Video Type เลือกได้ครับว่าเป็นในส่วนของ เอ็ม พี อี จี โฟร์ หรือ Radiometrical Video ครับ แล้วก็ถัดมาครับเรามาดูในส่วนของ Device Setting ครับ ก็มี Time and Date ครับ อันนี้สำคัญครับ ตั้งวันเวลาแล้วก็ตั้งวัน ตั้งปีเดือนวันครับ เลื่อนได้นะครับ ต้องตั้งให้ถูกต้องนะครับ แล้วก็ตั้งเวลาครับ แล้วก็ในส่วนของ Auto Rotation ครับ ให้ กลับหน้าจอหรือ flip หน้าจอได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็ตั้งเวลาในการปิดเปิดเครื่องเองครับ ได้สูงสุดถึง หกสิบ นาที หรือจะปิดไว้ก็ได้ครับ ผมปิดไว้ครับ แล้วก็ในส่วนของ About ครับ ก็จะแสดงรายละเอียดของตัวเครื่องครับ ไม่ว่าจะเป็นโมเดล เฟิร์มแวร์ โมดูล หรือ Serial Number เครื่องครับ แล้วก็ Save Log ครับ กรณีที่เราต้องการให้โชว์ครับว่าค่าเราเนี่ยมีการปรับตั้งเปลี่ยนแปลงยังไงครับ ในข้อมูลของตัวเครื่องที่เวลาเราเอาไฟล์ภาพเนี่ยจะมีรายละเอียดบอกครับ แล้วก็ค่าการตั้งค่าแบบง่ายๆครับ เราเอานิ้วครับลากไว้ที่บนจอแล้วก็ลากลงมาครับ ก็จะมีในส่วนของการตั้งค่าบลูทูธนะครับ ค่าการเชื่อมต่อ Hotspot เปิดปิดไฟนะครับ ในส่วนของหลอด แอล อี ดี การปิดเปิดการ flip หน้าจอโหมดนะครับ ว่าเป็น Dark Mode หรือโหมดแสงสว่าง แล้วก็ Macro Mode ครับ รวมถึงข้างล่างปรับแสงสว่างหน้าจอได้เลยครับ กรณีที่เราต้องการปรับเข้าไปหน้าเดิมในการพร้อมใช้งานกดรูปบ้านขวามือได้เลย เห็นไหมครับ การใช้งานกล้องถ่ายภาพความร้อนนะครับ ในส่วนของตัว Hikmicro นะครับ Pocket ทู นะครับ ง่ายนิดเดียวนะครับ